พี่หนูไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย
ก็รอก่อนไม่ต้องไป จะฝืนอะไรเดี๋ยวรถก็พังอีกหรอก
ไม่แล้วพี่จะดุทำไม
ก็เห็นชนอยู่นั่นน่ะปุ้งปังปังปังอยู่นั่นน่ะ จอดรอก่อน เรียกพี่นะโอเคเยี่ยม
เรียกป๊าป๊าเรียกป๊าป๊าไม่
เป็นพี่เป็นน้องกันดีละ
ได้ไม่ได้ไม่ได้
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
กระเป๋า38ครับ
นี่มีลูกอีกแล้วเหรอเนี่ย
เขาไม่รับครับเขายัง
ยังไม่ได้ลูกเลย
ไปท้องกับใครมา
ไม่รับเลยครับ
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อไม่ใช่
มีกล่องมีแก๊งใช่ไหมมีกล่องอย่างเดียว
แกงไม่มีมีแต่กล่อง
มีกล่องอย่างเดียว
450
ไม่ใช่ครับอันนั้นกล่องแก๊งแป๊บนึงนะเดี๋ยวอยู่ขอดูราคาแป๊บ
500แหละเท่านั้นนะ500 500เปล่า
500ครับ
กระเป๋าอะไร
กระเป๋า38พี่ออกพี่กระโดดออกมา ป๊าป๊ากระโดดออกมาครับฮัลโหล
ไปท้อง ไปทำไมท้อง
กระเป๋าอะไรนะ
กระเป๋า38ครับพี่กระเป๋าอะไร พี่กระเป๋าอะไรครับ ให้ตังกินหนมเหรอ
อ๋ออย่าดุเยอะเดี๋ยวงอนโอเคลืม
8787
นี่ครับ ขอบคุณ
ไปเร็วครับ
อะไรอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวผมขับให้เร็วครับ
ไม้เรียวไม้เรียวเอาไว้ฟาดอายุ ตอนดื้อ
พี่ขอเติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง
ต้อง65
เหลือ30พอดี แป๊บเดียวแป๊บเดียวมันเติมแป๊บเดียว
มันไม่เท่ากันใช่ไหมแต่ละคน
ใช่ครับ หมายถึงแบบความรักที่บีให้มันไม่เท่ากัน <laughs> หรอ รับมัน แต่สุดเจอ <laughs> ร้องไม่ได้ เจ็บกว่าความ อะไรวะเนี่ย พี่หนูไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย
ก็รอก่อนไม่ต้องไป จะฝืนอะไรเดี๋ยวรถก็พังอีกหรอก
ไม่แล้วพี่จะดุทำไม
ก็เห็นชนอยู่นั่นน่ะปุ้งปังปังปังอยู่นั่นน่ะ จอดรอก่อน
มองทำไม แล้วเรามองทำไมผมถาม
สมองยังบอกเลยว่าให้อยู่นิ่งๆ
<laughs> หนูชอบแบบฝ่าความมืดด้วยอะดิ
โอ้ยเดี๋ยวกูเดินไปแล้วเนี่ย
<laughs> ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวขับรถไป <laughs> ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วพี่ เทแล้วทิ้งหนู <laughs> พี่หนูขอร้องแหละพี่ขึ้นรถมาเร็ว ขึ้นรถมาขึ้นรถมา เดี๋ยวพาพี่ไปเองพี่ไม่ต้องกลัวหนูเห็นทางแล้วพี่หนูเห็นทางละ พี่แค่กดขึ้นรถอ่ะได้ปะ อ่ะขึ้นได้ละมา ได้ไหมไป <laughs> ไม่ใช่หรอพี่ มันเห็นท่อน้ำข้างหน้าแต่มันตรงไปไม่ได้ใช่ปะ <laughs> โอเคหนูจอดรอก่อน
เอออยู่เฉยๆก่อน
<laughs> ไฟดับนานมาก เดี๋ยวหนูลองตามจีเอ้าไม่ได้ ทำไมเราไปตามทางแล้วมันไปไม่ได้นะ สวัสดีค่ะ My God อุ๊ยรถเอียง โอ้ย กด S กดแล้วครับกด S แล้ว เนี่ยหนูพยายามเปิดไฟแล้วนะพี่ไฟหน้ารถอะแต่มันไม่เปิด ไฟรถหายไปไหนถ้าไฟดับมันดับหมดครับ อ๋อถ้าไฟดับมันดับหมด หนูว่าเราควรทำไฟฉายเนาะ เวลาไฟดับเราจะได้เห็น มืดมากเลยอะคนดู เงียบจุง วิ พี่เห็นไหมหนูเห็นรถหนึ่งคันกับไฟที่กระพริบอยู่ อุ้ย
ทำอะไร
ไม่รู้
อยู่เฉยๆก่อนได้ไหม กูเวียนหัวหมดแล้วเนี่ย
โอ๊ย
รอไฟมาค่ะนะแล้วค่อยไปนะคะ โอเคนะคะหนู หนูลูกได้ยินไหม
ได้ครับ
โอเคนะอยู่เฉยๆนิ่งๆนะแล้วเดี๋ยวพอไฟมาหนูค่อยกด W นะลูกนะ
อ่ะได้ครับได้
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับ
ครับครับครับ
ลองหมุนจอดู ดูอะไรอะคนดู มองไม่เห็นอะไรเลย โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว จะรั่ว ไบเนสขึ้นแบบสุดแล้วอะ โห
อยู่เฉยๆสัก5 นาทีได้ไหมคะ
พี่ไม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 ่พี่เราติดเราติดเราติดตอนเนี้ย
ติดอะไรคะ
พี่เห็นอุโมงค์ปะตอนเนี้ยหนูเห็นอุโมงค์นะแต่ว่าเราติด
พี่ไม่เห็นอะไรมาสักพักแล้วค่ะ
หนูเห็นหนูเห็นหนูเห็นแต่ว่า หนูขยับรถไม่ได้
นี่เห็นแล้วเหรอคะเนี่ย
ไม่ไม่เห็นพี่แต่รถมันติดจริงๆ พอเธอร่อนเอ้าคนดูมันติดจริง
มือถือมันยังใช้ไม่ได้เลย รอก่อนก็ได้ มันน่าจะขวางท่ออยู่อะ
ๆคนดูเห็นเหมือนเราปะ ติดอะไรก็รอไฟมา พาเดินไหมมันเห็นทางจริงๆคนดู เนี่ย แต่ว่าทำไมรถมันเป็นอย่างนี้วะ โอ้ my god เราตกอ่ะ เห็น ใช่เห็นจริง
ดับเครื่องไหม
ๆใช่เห็น
สีนี้ดีว่ะ
ใช่ทำไมจอพี่พาไม่เห็นแต่จอเมลอนเห็นไง เห็นก็ไป เมลอนไม่รู้ว่ามันบักหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยสว่างแล้ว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 
หนูบอกแล้วว่าหนูเห็นทาง พี่เพิ่งเห็นเหรอ เมื่อกี้เราชนตรงนี้กันอะเราเลยไปต่อไม่ได้
ใช่
แล้วเราก็ชนรถพี่อันนี้ด้วย
โอ้โหเก่งซะด้วย เก่งซะด้วย
โอเคเขาไปกันหมดแล้วหรือเปล่า
เฮ้ย
Everything you know is in your mind.